ปลาก็มี ปลาสลิดด้วยเนี่ย
จ้าปลาสลิดน้อย
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่ได้ บาทถูกบาทก็ถูก
ปลาสลิดนะครับนี่บ่แม่นปลากระเดิดเด้อเนี่ย คือกันซื่อๆ น้ำตัวน้อยนะครับโอ้ลูกปลาสลิด นี่ ตะเพียนหลังเกาะ นี่ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ปลากระดีนะครับ มาคือกัน ก็คล้ายๆกัน คือไหมก็ นั่นได้มาตัวหนึ่ง ปลาอย่างโน้นนะ โอ้ปลากระเดิดปลากระดีนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับปลากระดีกับปลาสลิด มัน คล้ายๆกันเฉยๆนะครับ ตัวใหญ่กว่ากัน นี่ตัวใหญ่ของเขานะครับ เอาละครับนี่แหละวิถีของการหากินเวลาน้ำมานะครับ